วัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ ผมไร่ ชาติชายอะโวคาโดเขาค้อนะครับ
Wow.
วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนมาดู ต้นพันธุ์ดีนะครับ ที่ผมได้กันทางการเสียบเอาไว้นะครับ ต้นได้ขนาดนี้นะครับ ผมได้เสียบไว้ประมาณสักสองอาทิตย์นะครับผม นะครับ ต้นตอนะครับ ต้นตอ อ่า อายุประมาณสักหนึ่งปีก็ได้นะครับผม แล้วก็ได้ขนาดนี้นะครับเราก็ต้องทำกันตัดนะครับ
Wow.
แล้วก็ เสียบเป็นยอดพันธุ์ดี นะครับ ได้เลยนะครับผม ผมจะมาดูอีกต้นนึงนะครับผมอันนี้ ว่าจะมา กระจับมดด้วยนะครับผม อ่าดูนะครับ มาดูอีกต้นนึงนะครับผมที่ทำกันเสียบไว้นะครับผม ดูนะครับ ปัญหาหลักๆก็คือมดนะครับผมมดนะครับ มดเต็มเลยนะครับผม นะครับซูมใกล้ๆนะครับมดเต็มเลยนะครับยอดนี้นะครับ ปัญหาหลักๆก็คือมดนะครับผม ครับจะมาดูยาตัวที่การจับมดนะครับผมตัวนี้นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ เป็นยี่ห้อ เอ็ก ที Toy นะครับสิบนะครับผม ดูข้างหลังกันนะครับ วิธีการใช้นะครับผม นี่นะครับ วิธีการใช้สำหรับการจับแมลงคาน นะครับ เช่นแมลงสาบมดแมลงวันและยุงนะครับ ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆทุกคนนะครับ จะมาติดตามดูว่า อ่าใช้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมครับผมนะครับ จะมาติดตามกันนะครับผมนะครับ เอ็ก ที Toy สิบ
Wow.
นะครับ นี่นะครับจะกับกระจับมดนะครับผม เราฉีดกันอย่างนี้เลยนะครับผมฉีดให้ต้นตอให้มัน จะได้ไม่มีมดมารบกวนนะครับผม นี่นะครับ อืม ฉีดมดนะครับ มดเยอะมากเลยนะครับผม ฉีดฉีดฉีดเข้าไปเลยนะครับผมมดเยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับ ฉีดตรงตอให้มันนะครับ มดจะได้มากวนใจนะครับผม ยอดจะได้สวยๆนะครับ จะไปฉีดอีกต้นนึงนะครับผม ปึ๊บ นี่นะครับฉีดฉีดไปเลย มากวนใจ ครับหลังจากที่เราฉีดยากำจัดมด ไปแล้วนะครับ อ่า เราจะมาดูนะครับว่า ผลที่เรามากำจัดมดนะครับ ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์
Wow.
ไหมครับผม จะมาดูนะครับ อ่า นะครับ ดูใกล้ๆนะครับผม เดี๋ยวซูมให้ใกล้ๆดูนะครับ นี่นะครับ อ่า มดตายเรียบนะครับ ไม่มีสักตัวเลยนะครับผม อ่า ใช้ได้จริงครับ อ่า ยากำจัดมดใช้ได้ดีมากนะครับ ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ดูสิครับ อ่า ใครที่เจอปัญหานะครับ ที่เสียบยอดไปแล้ว อ่า ประมาณสองอาทิตย์นะครับ ใบแตกยอดขนาดเท่านี้นะครับ มดขึ้นเต็มนะครับ ก็กำจัดด้วยวิธีนี้ก็ได้นะครับผม นี่นะครับ อ่า ต่อไปนี้จะไม่มีมดสักตัวมาให้กวนใจต้นอะโวคาโดอีกแล้วนะครับผม
Wow.
ดูสิครับ มันตายเรียบในใต้มะละกอผลมะละกอสองผลนี้นะครับ ดูสิครับ ตายเรียบเลยนะครับ โอ้โห ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับ ใครที่เจอปัญหานะครับ อ่า ก็กำจัดอยู่นี้ได้นะครับผม อ่า มดจะได้ไม่มากวนใจต้นอะโวคาโดนะครับ ต้นอะโวคาโดจากจะได้สวยนะครับ ใบจะได้สวยเขียวแล้วก็สมบูรณ์นะครับ ไม่ ไม่หยิกไม่งอนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ
Wow.